ฐานเมืองเหมียนหยางของศูนย์อนุรักษ์และวิจัยแพนด้ายักษ์เปิดให้เข้าชมอย่างไม่เป็นทางการเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อประเมินศักยภาพในการรองรับนักท่องเที่ยววันละประมาณ 6,000 คน ก่อนจะเปิดอย่างเป็นทางการสัปดาห์หน้า ฐานแพนด้ายักษ์แห่งใหม่นี้ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 3 ปี ตั้งอยู่ในเมืองเหมียนหยางมณฑลเสฉวน มีพื้นที่ประมาณ 750 ไร่ ภายในฐานประกอบด้วยคอกเลี้ยงแพนด้ายักษ์ 54 ชุด
地引入了20 只大熊猫，
เจ้าหน้าที่ระบุว่าการเปิดให้เข้าชมอย่างไม่เป็นทางการครั้งนี้เป็นการทดสอบระบบจำหน่ายบัตร
各龄阶段都有。到了以后，现在适应的情况都非常好。
เส้นทางการเข้าชม ความจุของพื้นที่ สิ่งอำนวยความสะดวก และแผนรับมือเหตุฉุกเฉินอย่างรอบด้าน และขณะนี้ฐานแพนด้ายักษ์พร้อมเปิดให้บริการแก่สาธารณชนแล้ว และแพนด้ายักษ์ทุกตัวมีสุขภาพแข็งแรงดี หัวหน้ากลุ่มบริหารและปฏิบัติการเปิดเผยว่า ปัจจุบันฐานเหมียนหยางเป็นที่อยู่ของแพนด้ายักษ์กว่า 20 ตัว มีแพนด้ายักษ์ทุกช่วงวัย และทุกตัวปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้เป็นอย่างดี แม้ตอนย้ายมาช่วงแรก บางตัวอาจจะมีอาการตื่น และกินอาหารได้น้อยลง
些
แต่ขณะนี้อาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
个体都比较紧张，它的那个食欲下降。
และแพนด้ากลับมากระฉับกระเฉงเหมือนเดิม
现在就是说都已经逐步已经恢复了，适应的都非常好，活跃度已经就是达到了正常的水平。
พื้นที่กลางแจ้งสำหรับแพนด้ายักษ์แต่ละคอกได้รับการออกแบบโครงสร้างสำหรับปีนป่ายโดยเฉพาะ ก่อสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กที่ออกแบบให้มีลักษณะคล้ายท่อนไม้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัย ความแข็งแรงทนทาน และความมั่นคงเป็นหลัก โดยนำท่อนไม้จริงวางทับด้านบน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงสภาพธรรมชาติ
我们建造的不是建筑，
ผู้จัดการโครงการก่อสร้างฐานแพนด้ายักษ์กล่าวว่า
而是可居住的生态，情景兼顾耐用民用木构。
ทีมงานไม่ได้มุ่งเพียงการสร้างโครงสร้างอาคารเท่านั้น
我们的核心目标是构建一个能主动激发大熊猫
แต่ตั้งใจสร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยอย่างแท้จริง
自然行为的核心目标是构建一个能主动激发大熊猫
โดยทีมงานปลูกต้นไม้กว่า 900 ต้นทั่วพื้นที่
自然行为的功能性生态
และพัฒนาภูมิทัศน์หินขนาด
空间。因此，团队在园区内复刻了自然界树木900 余棵，
5,400 ตารางเมตร ให้มีรูปทรงและพื้นผิวเสมือนจริง
铺设具有非洲生态
ภายในฐานยังก่อสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับสัตว์อื่นๆอาทิแพนด้าแดง
肌理的原始景观5400平方米。
ลิงจมูกเชิด กวางซีก้า และทาคิน เพื่อสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์